งวดแหละที่ตาทำ
อืม
พูดอย่างนี้ไม่ได้ขี้คุยละ
เอา
โม้หน่อย
เออ
เออ
ถูกทุกงวดเลยเหรอตา
สามงวดนั่นน่ะ
เออ
มันเข้าหมดเด้บอกคนบ้านม่วงบอกเขาไม่เอากันแล้วเขาหาตาขี้คุยขี้โม้อะ เออ
<laughs>
มันมาโดนในงวดที่สี่ไหมน่ะตัวเพี้ยนเนี่ยมันเริ่มเพี้ยนแล้วเนี่ย
เออ มัน
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
เละเทะไปหมด
งวดที่เท่าไหร่นะ
งวดที่ห้าเนี่ยที่ออกเนี่ย
โอ
งวดที่สี่ก็โดนกันแล้วใช่ไหมล่ะน่ะ
้ ครับ
อ่า งวดที่หนึ่งที่สองที่สามไปอยู่ไหนกันมา
อืม
สามห้าสองสามเก้า สามเก้าสอง
ครับ
สองสี่หกกันนะเดะเดะ
ครับ เดะเดะโอ้โห
ตรงเดะเลยนี่งวดนี้มันเพี้ยนนะนี่
ฮะ
งวดนี้มันกลับตัวมันเพี้ยน
มันเพี้ยนมัน
เออธรรมดามันเดะเดะแล้วล่ะ นี่มันเริ่มเพี้ยนนะบอกแล้วมางวดที่สี่จะเริ่มเพี้ยน
มัน
มันจะเพี้ยนอย่างเงี้ยไปสักสองสามงวดแล้วมันจะเดะมาทีนี้
อืม โอ้แต่วันแต่มันก็มีหลุดอยู่ใช่ไหมตา
ไม่หลุด
ฮะ
มันเข้าแต่มันเพี้ยน
มันเข้า อ๋อมันเข้าแต่มันเพี้ยน
เอ อ
โอ
ดกห้น้าดกหลังอยู่เนี่ยตอแหลมันคนพูดนี่แหละเอ้ยไม่ใช่พูดผิด
อืม
คือมันสับกันอยู่
อืม
เออมันมันเข้าแต่มันเพี้ยนน่ะ เออ
มันไม่ตรงเดะ
เออ
ถ้าถ้าเดะนี่ ถ้าเข้าคือตรงเดะเหรอตา
ตรงเดะมันสามงวดไงผมงวดที่สี่มันเพี้ยนเนี่ยก็บอกอยู่นี่
โอ
อื้
มันจะสับกันอยู่
ม
เออนี่ที่เขาถูกกันนี่งวดที่สี่นะนี่
แค่นั้น
งวดที่สี่แล้วเหรอตา
เออ
ที่ที่ที่จะถึงนี่คือห้าใช่ไหม
ห้าดิงวดที่ห้านี่มันเป็นเพี้ยนหน่อยจำได้กลับไปกลับมานั่นละ
ครับ
เออ เนี่ยให้วันนั้นที่ซื้อให้หลานบัวอาจจะนะ
หึ
ที่ซื้อให้หลานบัวอาจจะนะ
สามอะไรสามเก้าสี่สามหกสี่อะไร
ไม่รู้เด่นไม่รู้นะ ตาจำไม่ได้แล้วแต่เป็นตัวกลับอันนั้นน่ะ
โอ้
หกสี่สามหกสามสี่
เออเป็นตัวกลับอ่ะนะ
ที่ซื้อให้
ไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยนะ
เออ เป็นตัวกลับอ่ะนะ
โอ
มีสิทธิ์นะทำไมเล่นไป
้
อืม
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 แต่นี่ตาทำล่วงหน้าไว้เลย
นี่กำลังทำเดือนธันวาอยู่นี่
โอ้โหเอาเดือนนี้ให้มันเข้าก่อนเนี่ยมะ
ตาอัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ตาจดไว้อยู่ไหนอะที่ตาจดไว้สมุดเลขตา
ให้เขาไปแล้วให้ไปแล้ว
เออให้ใครอ่ะ
จดจดหมายให้ เอฟ ซี ไปนี่แหละถ้าอยากจะดูให้ไปเลย
ให้ไปทั้งสมุดเลยนะ
เออฉีกให้เขาไปไม่ได้ให้เขาไปหมด
โอ้โห
แล้วจะจำได้ไหมนะตา
โอ้ยมันอยู่ในสมองตานี่เอาไม้ตาให้เขียนให้ดูไหม
เอามีตัวไหนบ้างพูดให้ฟังหน่อยตา
ฟังดีนะ
เออ
ตาให้ไว้
ครับ
ไหนนอกบ้าน
สมการตัวแรกเลย
อืม
สาม หกสี่
สามหกสี่
อ่า
ครับ
แล้วก็สามสามหนึ่งนี่
สามสามหนึ่ง
ตัวกันตัวกันไอ้ของปลอมสามสามหนึ่งถ้าใครพูดตัวนี้ไม่โดนไม่ใช่
ครับ แล้วตัวไหนอีกตา
แล้วก็ตัวเน้น อืมสามหกสองตัวเน้น
สามหกสอง
นะ นะสามตัวบนนี่แหละ
แล้วที่หยิบลอตเตอรี่ให้เบิกทรัพย์นี่เอาด้วยไหม
เอาเอาด้วยกันมันตัวเป็นตัวกลับมันก็บอกอยู่
โอ้
เนี่ยตัวบนมันเป็นตัวกลับอยู่
ครับ
มันหาไม่ได้นะจะเอาตรงตรงตรงมันหาไม่ได้มันวันนั้นไปเจอคนพิการมันเป็นตัวกลับ
ครับ
เออก็เลยว่าเออเอานี่ละ มันไม่มีเนาะ
เรียนลืมสมุดอยู่บ้านยายติ๊ก
ทำไงกันไม่ได้
อืม
เอาเอานี่เอานี่เอาไอ้หลาน
จดใหม่นะตาเนาะ
อ่า เอาสุดเขาถามกันเหลือเกินเนี่ยวันนี้เขาก็เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยวางไม่เห็นเลขเลยไม่เห็นเลขแล้ว
โทรศัพท์ใช้ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
โอ
อ่าได้แล้วไปซ่อมมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
้เอา ไปซ่อมมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออ วันนี้รับรับกันหูบานชูเนี่ย
คือ <laughs>
<laughs> ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เอฟซีเนาะ
รับสายทั้งวัน รับสายทั้งวัน
ตาลอกให้ใหม่เลยตา
ตา
เราเราก็รัก เอฟ ซี เนาะเอาดิ
เอาตาเขียนให้ใหม่หน่อยตา
ไม่ได้ไปเขียนเองตามลายมือคนละอย่าง
โอ้ เดี๋ยวตาเขียนให้ใหม่นะครับ เด๊ะๆเนาะตาเนาะ
ดีๆ
เอาสองตัวเอาอะไร
เฮ้ยกู มันเป็นเพี้ยนเหมือนกันเว้ยมันนั่น
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูในนี้มีอยู่มันไปไปไหนหรอก
เอฟ ซี บอกว่า เอฟ ซี ไปหยิบลอตเตอรี่สองเก้าเก้าสองนี่เยอะเลยได้ตา
เตี้ย
ใช่
ตัวไหนนะ
ถูกถูกหลายคนเนี่ยบอกให้ถูกหลายคน
เหรอ
ไม่ได้เราคนเดียวสองคนหรอกถูกเยอะ
อืม
อืม
ตาเน้นให้เข้าตัวไหนนะคะ
สามสองไง
สามสอง
กูว่าทำไมพูดแล้วจะให้เขียนเนี่ยอยากจะพูดเลขอยู่เนี่ย ช่องก็เนาะ
โอ้
อืม
เออเออเออ
เอาเขียน
เดี๋ยวมันจะเพี้ยน
เดี๋ยวมันจะเพี้ยนเอาเอาเขียนเขียนตาเขียน
เออเดี๋ยวเขียนแล้วก็ดูเอา
เขียนเขียน
อืม
เดี๋ยวคำนวณสดสด
แล้วก็อ่าแล้วก็ตากล้องก็บอกเขาเอาอ่ะ
เออ
เออนี่แหละก็บอก เอฟ ซี อยู่อย่าอย่า
เดี๋ยวหลงเดี๋ยวเดี๋ยวหลง
เอออย่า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 ให้ตาบอกเด้อมันเพี้ยนนะว่ะ
โอ้ถ้าบอกแล้วมันจะเพี้ยนเหรอตา
เออ ตาก็ว่าอยู่อย่าให้ตาพูดเรื่องเลขว่า
อืม
ดูเอาแล้วก็บรรยายกันเอาอ่ะอย่างแบบนี้แบบนี้แบบนี้เออว่าไปนั่นนะ
ครับ
เออ เอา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 
ไหนตา ใช่ไหมน่ะ
อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา หกสี่ สามสาม หนึ่ง สามสอง เก้าสามเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหก หนึ่งสองเอา เนี่ยเอาแค่นี้พอ เออเอาแค่นี้พอเออ
ไหน อ๋อมีแค่นี้
อืม ไอ้ที่หกหลักน่ะมาเขียนมาหกหลักให้ไปซื้อลอตเตอรี่
อ่าครับ
เออ ไอ้หกหลักให้ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
จำแม่นเลยอะตา
อืม เนี่ยหกหลักเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ เผื่อฟุกรางวัลที่หนึ่ง อันนี้ละเอา
อืม ครับ
นี่ เอาไปเขียนตัวใหญ่ๆเอา เขียนตัวใหญ่เอา
อันนี้หนึ่งหกอะตานี่ หกใช่ไหมนี่
อะไรนะหก
โอเค ก็คือเป็นสูตรนะตาเนาะ
มัน เออมันเป็นสูตรไม่ใช่ฝันเปิ่นนี่แหละ
เดี๋ยวจดใหม่ นะครับ รอสักครู่ อันเก่าให้ เอฟ ซี ไปเหรอตา
เอานี่ไงอยู่นี่ไงเอาเอานี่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  ไอไอไอสามหกศูนย์จะเอาก็ได้นะไม่เอาก็ขีดออกนะนี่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 
มาจากไหนละสามหกศูนย์น่ะ
อืม
เอาก็มานี่ก็ไล่ลงไปดีแหละแต่มาแต่แต่ว่าอย่าเอาแล้วมันมันห่างมันห่าง
อะไรนะ
ไอตัวนี้มันห่าง
สามหกศูนย์มาจากไหนตา
ก็สูตรตาเนี่ยแหละมันเลื่อนลงไปอีก
ทำไมไม่เอาให้หมดละตา ถ้ามันพลาดขึ้นมาทำไง
ไม่ได้ไม่ได้มันไกลมันไกลความฝัน
เกี่ยวความฝัน
เออ
โอ้ ถ้ามันมาแล้วทำไงเนี่ย
ไม่มาหรอกไม่มีศูนย์วันนี้สามหก สามสามเปลี่ยนเป็นสามนี่สามสามหนึ่งนี่ตัวนี้อยู่ในนั้นแหละเขียนมาแล้วอยู่ในนั้น สี่หนึ่งหนึ่งหกสามสองนี่อยู่นี่นี่มาเนี่ยตาวงไว้เนี่ยนี่
สามสอง
นี่นี่เอาสองตัวข้างล่างเอาทางนี้เอานี้
ครับ
ข้างบนเอานั่นนี่จะ
ตามั่น ตามั่นใจตัวไหนมากที่
นี่ไงที่วงไว้นี่ไงเอา
ไหนตามา
ไหนไหน
อ่าเขียนไปสองตัว้
โอ
เออนั่นละแค่นั้นละ
ตัวไหนมั่ง
แล้วสองเก้าหายไปไหนละตา
ก็ลงเอาใหม่ดิ
อ
สี่หืนึ่งหนึ่งหกสามสองกับหนึ่งสองตัวมั่นใจ
ม
อืม
เนี่ยนะที่วงไว้เนี่ยนะ
สี่หนึ่งเหลือ
น่าอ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 ่านั่น
เหลือไอ้นี่สองเก้า
อ่าเอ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 าใส่ลงไปใส่ลงไป
ทำไมมั่นใจสามสองอ่ะตา
มันอยู่มัน มันมันอยู่เอามันทำออกสูตรเลยวนกี่ทีก็อยู่ตรงเนี้ย
โอ้ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนก็วนอยู่เนี่ยสิบรอบก็สิบรอบอยู่เงี้ย
อืม
อืม
หนึ่งหกสามสองสามสี่
มีเมื่อกี้ เมื่อกี้เอฟซี
สามสอง
โทรมานะ มีเลขอะไรจะเลขอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วน่าจะติดหลาเลยว่ะมีรูปเด็กน้อยด้วยมีอะไรด้วยหวยจะติดว่ะ
สองสอง
โอ้ยบอกว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่ตาของตามีอยู่สองสามช่องนี่แหละ
สองสองได้ยัง
ของตามีอยู่สองสามช่อง
อันนี้คือสรุปเลยนะตาเนาะ
สามเจ็ดได้ยัง
อ่า
สามเจ็ด
สรุปไปเลย
แต่เน้นให้อยู่เดี๋ยวมีวงกลมให้นะครับ
อืม
สามเจ็ด
ตาจะไม่พูดตัวเลขต่อไปนี้นะเขียนแล้วก็ให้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 
ครับผม
มา
เอาวงกลมตามที่ตาบอกเนี่ยเนาะวงกลมเนาะ
อ่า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 
เดี๋ยวนะครับ มีปากกาน้ำเงินไหมปากกาแดงนี่เหรอวงเนาะ แดงจึ้งครึ่งเลยนะตาเนาะ
อืมอืมอืม
ครับ
อ่าพอละพอละสามตัวนั่นนะ
อันนี้ด้วยไหมมันมีสี่ตัวนะตา
เออเอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ตัวเน้นตาสามสองอืม
เอา ตัวเน้นนะครับเน้นให้วันนี้เน้นให้ใช่ไหมตา
อืมอืมอืม
แต่ว่าไอ้สามหกศูนย์นี่เอาออกใช่ไหมตา
เออมันไกลไปไกลความฝัน มันเกินไป
แล้วสามเก้าสามล่ะ
สามเก้าสามเอาไว้ตัวหน้า เลขหกหลักอ่ะบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่กันนะ
โอ้
ทำไมไม่เขียนลงสามเก้าสาม สามหกสองเขียนให้มันหมดเลย
กันไว้นะตาเนาะ
เออทำเป็นสี่เหลี่ยมไว้ให้ไปซื้อ
เออ
กันอืม
ลอตเตอรี่เออ
ไม่ใส่นี่เลย อืม
พอพอไหมล่ะพอไหมความยาวพอไหม
สามเก้าสาม
อืม
เลขหน้าเลขท้ายได้หมดเนาะ
เล่นไปนั่นมันหกหกหลักมันเลขหกหลักเข้าไปซื้อลอตเตอรี่กันเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่
เออ
ที่วงกลมไอ้นี่ไว้เลยนะตาเนาะ
เออเออทำเป็นกรอบอะทำเป็นกรอบ
ทำเป็นกรอบไว้นะครับรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมตา
เออ
ระบายสีไปเลย
โอ้ย มันมันก็ไม่แน่
อืม
มันก็ไม่แน่มันก็ก็ทำผลแรกเนาะ
ครับ
ทำผลแรกเนาะ ถ้ามันออกแล้วมันเพี้ยนก็จะไปปรับปรุงสูตรว่างั้นอ่ะ
อืม
อืม
อืมให้มันดีๆ
ให้มันดีๆ
อืม จะ
เบอร์เบอร์เบอร์อะไรตา
เบอร์ใครล่ะ
เบอร์ตาเนี่ย
เอาสิ สาอ่าศูนย์เก้าสอง
ครับ
สามห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามห้า
โอเคเอา
อืมอืม
วันนี้คือสรุปเลยนะตาเนาะ
สรุปละห้าเนี่ยเน้นเน้นเน้นเอา
สรุป เด๊ะๆเลยใช่ไหม
เออมาเน้นตัวนี้ล่ะ
ฮะ
สามตัวบนไม่เน้นล่ะล่ะบวกที่เหลืองมาดิ
ตัวไหนครับ
นี่
สามหกสองเนี่ยเนาะ
เออนั่นน่ะโอ้ยตัวดีเลย้นั่น
โอ ตัวดีเลยพระเอกเลยใช่ไหมนี่
เออตัวดีพระเอกเลยนั่นน่ะ ไอ้นั่นมันตัวลูกน้องกระตักกระตักนั่น
<laughs> อ
อืมื
ม ของแท้เลยนะตาเนาะ
นะของแท้เนี่ย
นี่ครับเป็นแนวทางเนาะ เอฟ ซี นะ
อืมอ่าอ่า
คือตาก็แบ่งปันให้นะครับ
อืมอืม
เอาเดี๋ยวมาดูแนวทาง
ตาไม่อยากบอกเขียนให้เขียนให้ดูแล้วก็ดูกันเองว่า
เขียนให้ดูเลยนะตาเนาะ
เออดูกันเอง บอกเขาบอกแล้วมันเคลื่อนนะเอฟพีเอฟพีบางคนตาก็จะบอกเลยนะเออเอามาให้ตาอ่านใช่ไหมของตาใช่ไหมมาให้ตาอ่านดูมา
อันนี้เป็นสูตรนะครับ
อืม
บางคนว่าไม่เห็นไงตา
อืมเอา
ก็เลยวันนี้ต้องมาย้ำอีกรอบนึง
เอาเอาย้ำย้ำเอาดูให้ไอ้จ๊ะจ๊ะไอ้ตัวนี้ให้มันแดงๆหน่อยไอ้ตัวเด่นเด่นเด่นเนี่ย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 
ไหนเด่นตัวไหนชี้หน่อยตา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้
ตัวเด่นเลยน่ะ
ตัวเด่นเลย
น่ะสองตัวสามตัวอยู่ในนั้นหมดเห็นไหมน่ะ
ครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางนะตาเนาะ
ตัว เป็นตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
มีทั้งสองตัวสามตัวอยู่รวมกันอยู่ในนั้น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อืม
ความเชื่อส่วนบุคคล